เติมตู้ปันสุขไว้ ตื่นขึ้นมาไหว้วาน ให้เพี้ยวถางหญ้า เพื่อให้รู้คุณค่าของเงิน แล้วให้มารับเอาตู้ปันสุขนี้ครับ ทานตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคม วันพ่อแห่งชาติและเป็นวันดินแห่งชาติด้วยเอามาไหว้เอาลูกมา
แต่ว่าหมอครับวันพ่อ
เออวันพ่อแห่งชาติมามาไหว้เอาเข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ไหว้เข้ามาชิดๆเข้ามาไปทางโน้นหน่อย เออวันวันเมื่อวานเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยเอาใส่ตู้ไว้แล้วเนี่ย เออวันพ่อแห่งชาติ วันของใครเอ้าวันของในหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่
ครับ ตอนนี้
ที่ท่านสวรรคตไปนะ
ตอนนี้รัชรัชกาลที่เก้าแล้วครับตอนนี้ครับ
นี้ตอนนี้วันรัชกาลที่สิบครองราชย์อยู่
อ๋อ
ที่ท่านสวรรคตคือพ่อของท่าน คือรัชกาลที่เก้า เนี่ยคือรัชกาลที่สิบเนี่ยที่เห็นไหมที่ในเงินเนี่ยเนี่ยที่เงินเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
ที่รูปเงินเนี่ยเอาไหว้เอา เอาไหว้ยกมือยกมือขึ้นสูงๆ เออไหว้ท่านรับอ่ารับเอา ตู้ปันสุข จะได้ซื้อกินเนาะ ช่วงยุคโควิดช่วงเงินหายากเนาะ
ช่วงมากินครับ
เออหามากินเงินทอง ใครมีเขาก็หวงใช่ไหม ไม่ใช่จ่ายโอยไปเรื่อยนี่ให้ต่าง เป็น ความคิดให้ได้ทำงาน ให้รู้ค่าของเงินใช่ไหม อ่ะ อ่า ครับ